นักเรียนชอบเข้าใจผิดนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่อะไรคะ ไม่ใช่ส่วนของก้านสมองนะคะ ก้านสมองเนี่ยจะมี midbrain pons แล้วก็ medulla นะ ตรงนี้ สาม ส่วนรวมกันเป็นก้านสมองเป็นแท่งเลยเห็นไหม ตรงนี้มันเป็น spinal cord แล้วนะคะ เป็นส่วนของไขสันหลังแล้วนะ ตรงนี้ไขสันหลังส่วนคอเนี่ยเขาจะเรียกว่า cervical เนาะอ่ะส่วนคอนะคะ ตรงนี้จะเป็นก้านสมอง ส่วนสุดท้ายของสมองคือตรงนี้ค่ะ เป็นสมองส่วนหลัง medulla oblongata นะคะ อันนี้ pons แล้วก็ midbrain ค่ะ ส่วนนี้จะทำหน้าที่เกี่ยวกับหัวใจหายใจไอจามนะคะ ควบคุมเกี่ยวกับการหายใจ การเต้นของหัวใจเนาะ มาดูโจทย์ข้อนี้ค่ะ เขาถามว่าอะไร หากสมองส่วนก้านสมองเสียหายอาจเกิดผลอย่างไร A สูญเสียความทรงจำ B การเต้นของหัวใจผิดปกติ C ควบคุมกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น D มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป อ่ะ ง่ายเลยนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วก้านสมองก็มี สาม ส่วนรวมกันเนาะ สมองส่วนกลางเนี่ยมัน midbrain เนาะ มันเป็น midbrain มันจะควบคุมเกี่ยวกับ reflex action นะคะ อ่ะแล้วก็ส่วนนี้จะควบคุมการหายใจนะคะ การเคลื่อนไหวของใบหน้าส่วน pons นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ medulla ตรงนี้จะหัวใจหายใจไอจาม อ่าจำไว้เลย หัวใจการเต้นของหัวใจหายใจ การหายใจ แล้วก็การไอการจามตอบได้เลยค่ะ เกี่ยวกับก้านสมองตอบ B bird ได้เลยการเต้นของหัวใจนะคะอ่ะแล้วใครชอบอย่าลืมเซฟไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ครูพี่หนามด้วยนะ ใครสนใจคอร์สก็ปัดขวาจิ้มลิงก์หน้าโปรได้เลยค่ะ